จักเป็นวันทดสอบโจทย์สามประการ ใครผ่านได้ จึงจักคู่ควรกับลูกสาวเรา
นี่คือสมบัติที่มีทั้งหมด บ่แม่นทอง บ่แม่นเงิน มีแต่ข้าวเปลือก เจ้าช่างหัวไว ไม่เพียงเอาชนะโจทย์ของบิดา แต่ยังชนะหัวใจเราแล้วด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะขอพาทุกท่านเดินทางย้อนเวลากลับไป สู่ยุคโบราณกาลที่ยังมีเจ้าเมืองผู้ครองนคร มีวังหลวงตั้งตระหง่านกลางเวียง และมีเรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยปัญญา ความรักและเสียงหัวเราะ นี่คือเรื่องราวของ โจทย์สามประการ ณ เวียงคำเมืองหนึ่งอันอุดมสมบูรณ์ มีพระยาเวียงคำผู้ปกครองเมืองอย่างยุติธรรม ทั้งเข้มงวดและห่วงใยราษฎรเป็นที่รักใคร่ แต่สิ่งที่พระยาเฝ้ากังวลยิ่งกว่าเรื่องศึกสงคราม หรือฝนฟ้าไม่ตกตามฤดู ก็คือ การหาคู่ครองให้แก่แม่หญิงแก้วกัลยา ธิดาผู้เดียวในตระกูล แก้วกัลยาเป็นหญิงสาววัยแรกรุ่น งามเลิศจนคนทั้งเวียงร่ำลือ ผิวขาวนวลดั่งงาช้าง ดวงตาดำขลับเหมือนน้ำในห้วยยามค่ำ เสียงหัวเราะนุ่มใสพอได้ยินก็เหมือนสายลมปลายฝนต้นหนาวพัดผ่าน ทว่าด้วยความงามและชาติกำเนิด ทำให้ชายหนุ่มจากทั่วสารทิศหมายปอง พระยาเวียงคำเห็นท่าทีลูกสาวที่มักจะบอกเสมอว่า ลูกไม่อยากได้สามีที่มีแต่ยศศักดิ์หรือเงินทอง แต่ไร้หัวใจและสมอง พระยาจึงครุ่นคิดหาวิธีจะทดสอบชายหนุ่มทั้งหลายให้รู้ดำรู้แดง วันหนึ่ง พระยาให้เคาะกลองมโหระทึกกลางเวียง เป่าประกาศว่า ผู้ใดสามารถผ่านโจทย์สามประการของเราได้ ผู้นั้นจักได้อภิเษกกับแก้วกัลยา ธิดาแห่งเวียงคำ เสียงกลองดังสนั่นทำให้ชาวเมืองแตกตื่น ชายหนุ่มผู้มีทรัพย์ศักดิ์ต่างแต่งตัวงามหรู รีบมาเข้าวังเพื่อรอวันทดสอบ ในบรรดาฝูงชนเหล่านั้น มีชายหนุ่มยากจนผู้หนึ่งชื่อคำพูน เขาเป็นลูกชาวนาบ้านทุ่งไกลๆ เสื้อผ้าขาดปะปน แต่แววตาคมใสและมุมปากมักยกยิ้มกวนๆเสมอ คืนนั้นคำพูนพูดกับแม่เฒ่าผู้เป็นแม่ว่า แม่เอ้ย ลูกสิลองไปเบิงดอก เผื่อฟ้าส่งโชคมาหยังก็ได้ แม่เฒ่าหัวเราะแห้งๆ ตบไหล่ลูกชาย บ่ต้องไปฝันหลายดอกเจ้าเอ้ย เขามีแต่ขุนนางลูกเศรษฐี ไปสู้เขาได้จักใด เช้าวันรุ่งขึ้น เวียงทั้งเวียงคึกคักดุจมีงานบุญใหญ่ ชายหนุ่มแต่งชุดหรูหราเดินอวดกันไปมา แต่เมื่อคำพูนก้าวเข้าประตูวังด้วยเสื้อผ้าซอมซ่อ ผู้คนก็พากันหัวเราะเยาะ เบิ่งแด่ เบิ่งแด่ บักผู้ขี้คร้านท้องนา สิเข้ามาเอาลูกสาวพญา ฮ่าฮ่าฮ่า คำพูนก็ยกมือไหว้ตอบหน้าตาย โอ้ย บักผู้น้อยนี่มาเบิ่งงานบุญบ่ได้บ่ บ่ได้มาแย่งลูกเจ้าของไผดอก แต่ในใจเขาแอบคิดว่า ถ้ามีโอกาสขอลองสักเทื่อ ในท้องพระโรง พระยาเวียงคำประทับบนบัลลังก์ แก้วกัลยานั่งเคียงข้าง แม้จะพยายามสงบสีหน้า แต่แววตาก็เต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายต่อชายหนุ่มผู้แต่งองค์โอ่อ่าแต่พูดโอ้อวดไม่หยุด พระยาเวียงคำลุกขึ้นประกาศเสียงก้อง วันนี้จักเป็นวันทดสอบโจทย์สามประการ ใครผ่านได้ จึงจักคู่ควรกับลูกสาวเรา โจทย์แรกถูกขานขึ้นว่า จงหาน้ำออกจากหินผาก้อนนี้ให้ได้ ทันใดนั้นข้าราชบริพารนำหินก้อนใหญ่ขึ้นวาง ชายหนุ่มทั้งหลายต่างพากันตีหินด้วยดาบ ใช้ค้อนทุบจนสะเก็ดปลิว เสียงดังปังปังปัง แต่หาได้น้ำออกไม่ บางคนถึงกับนิ้วแตกเลือดไหลก็ยังดื้อดึง แก้วกัลยานั่งดูพลางถอนใจ โอ้ย แต่ละคนคือบ่คิดหยังนอกจากใช้กำลังแท้ๆ จนถึงคราวของคำพูน เขาเดินเข้ามาช้าๆ พลางยกมือไหว้พระยาแล้วพูดตลกๆ ว่า ขออนุญาตเด้อพญา ถ้าเฮาสิใช้แรงกะบ่แม่นสไตล์ผู้น้อยดอก ฝูงชนหัวเราะคิกคัก พระยายกคิ้วรอฟัง คำพูนหยิบมีดเล็กๆ ออกมากรีดหญ้าสดๆ ที่เอาติดมือมาด้วย ยัดใส่รอยแตกของหิน แล้วรินน้ำที่ซ่อนในกระบอกไม้ไผ่ลงไป หญ้าดูดซับจนชุ่มก่อนบีบออกมาก็หยดน้ำใสไหลลงถ้วยทองต่อหน้าพระยา ผู้คนอ้าปากค้าง บางคนถึงกับโห่ฮา โอ้ยตาย อีหยังนี่ กะหาน้ำจากหินได้คือกันเด้ พระยาเวียงคำหัวเราะหึหึ พูดว่า ปัญญาใช้แทนแรง ช่างน่าชม ผ่านด่านแรกแล้วเจ้า แก้วกัลยาหันมองชายหนุ่มยากจนคนนั้นด้วยแววตาแปลกไปเล็กน้อย หัวใจเธอเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงฮือฮาจากชาวเมืองยังไม่ทันสงบ พระยาเวียงคำก็ลุกขึ้นประกาศด่านต่อไป เสียงเข้มกังวานสะท้อนในท้องพระโรง โจทย์ประการที่สอง ใครจักสามารถทำให้ดวงดาวปรากฏท่ามกลางแสงอาทิตย์ได้ ผู้นั้นจึงสมควรก้าวสู่ขั้นต่อไป ทันใดนั้น เสียงอุทานก็ดังทั่วทั้งโถง สิเป็นไปได้จั่งใดเล่า กลางวันแสกๆ ดวงตะวันส่องจ้า ดาวสิไปโผล่ตรงใด เหล่าขุนนางผู้ทรงศักดิ์และชายหนุ่มผู้มั่งคั่ง ต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่ก คิ้วขมวดราวกับโจทย์นี้เป็นเรื่องเหลือเชื่อ จะเอาดวงดาวจากฟากฟ้ามากลางวันได้อย่างไร ชายหนุ่มบางคนเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วก็ได้แต่กุมขมับ บางคนพยายามอ้างตำราดาราศาสตร์ แต่ก็ติดขัดอธิบายไม่ได้ อีกคนถึงกับหยิบผ้าขาวขึ้นมาคลุมศีรษะตะโกนว่า นี่คือดวงดาวที่ข้าสร้างขึ้นใหม่ ผู้คนก็พากันหัวเราะเยาะเย้ย พระยาเวียงคำส่ายหน้า สีหน้าเคร่งขรึม แก้วกัลยานั่งมองพลางเอามือปิดปากกลั้นหัวเราะ เธอเริ่มเบื่อกับการโอ้อวดไร้แก่นสารของบรรดาคนมั่งคั่งเหล่านั้น จนถึงคิวของคำพูน เขาเดินออกมาช้าๆ ยกมือไหว้พระยา แล้วพูดเสียงกลั้วหัวเราะว่า โจทย์นี่ใหญ่กว่าโตผู้น้อยหลายเด้อพระยา สิเอาดาวฟ้าลงมานี่บ่ได้หรอก แต่ว่า ถ้าพระยาอยากเห็นดาวตอนกลางวัน ผู้น้อยสิหื้อเบิ่ง ผู้คนส่งเสียงเซ็งแซว่า มันสิไปเฮ็ดหยังได้วะ แก้วกัลยาเองก็จ้องมองอย่างอยากรู้ คำพูนไม่ตอบ เขาเดินไปขอถ้วยน้ำใสจากข้าราชบริพาร แล้วหันไปทางหน้าต่างที่แสงแดดส่องเข้ามา เขาวางถ้วยน้ำไว้ ก้มลงหยิบเมล็ดข้าวสารเล็กๆ ขาวสะอาดหลายเม็ด โรยลงไปในน้ำ แล้วชูขึ้นให้คนทั้งโถงเห็น เมื่อแสงอาทิตย์สาดกระทบ ผิวน้ำสะท้อนประกายระยิบระยับ เมล็ดข้าวสารที่ลอยก็พลันเปล่งประกายขาวราวกับดวงดาวน้อยๆ ระยิบเต็มถ้วย ผู้คนถึงกับต้องเอื้อมมือปิดปากกลั้นเสียงหัวเราะออกมา ตาย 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 เจ้าคำพูนนี่มันคิดได้กันนี่จั่งใดนี่ แต่พอจิตจะมาว่า มันกะบ่แม่นดาวจั่งใดบ่น้อ พระยาเวียงคำเห็นคนอึ้งไปพลัน แก้วกัลยายิ้มกว้างโดยหาที่มามิได้ว่า ยิ้มนี้เพราะอะไรกันแน่ เขาเป็นแต่คนทั่วๆ ไป แต่ฉลาดอึ้งทึ่งน่าชม แม้รูปร่างจะไม่หล่อเหลาแบบคนที่อยู่ในเวลานั้น แต่ว่าทำไมหาประกายบางอย่างไม่ได้จากมุมมองของเขา
คำพูนหัวเราะเอื้อนเอ่ยว่า นี่ละพญา ดวงดาวกลางวันบ่ได้อยู่บนฟ้า แต่อยู่ในถ้วยนี่เด้อ เสียงหัวเราะดังสนั่น ชาวเมืองต่างพากันโห่ร้อง โอ้ย บักนี่มันหัวไวแท้ๆ สิเฮ็ดเอาดาวมาอยู่ในถ้วยก็คิดได้ พระยาเวียงคำพยายามกลั้นยิ้ม แต่สุดท้ายก็หัวเราะออกมาเสียงดัง เจ้าบ่ได้โกงโจทย์ แต่ตีความจนกลายเป็นจริง สมแล้วที่ผ่านด่านนี้ แก้วกัลยาหันไปสบตากับคำพูน วินาทีนั้น หัวใจเธอเต้นแรงกว่าครั้งใดๆ แววตาที่เคยเบื่อหน่าย กลับเต็มไปด้วยประกายสนุกสนาน คนผู้นี้ไม่เพียงมีปัญญา แต่ยังมีอารมณ์ขันด้วย แต่คำพูนยังไม่หยุด เขาหันไปพูดกับชาวเมืองเสียงดังลั่น เฮ้ยพี่น้อง บักนี่บ่ได้เอาดาวลงมาจากฟ้า แต่เฮ็ดให้ดาวมาอยู่ใกล้มือแทน สิได้หยิบเล่นยามบ่มีหยังเฮ็ด เสียงหัวเราะลั่นทั่วทั้งวัง บางคนหัวเราะจนน้ำตาเล็ด ขุนนางผู้ถือยศบางคนถึงกับทำหน้ามุ่ย เพราะเสียฟอร์มที่ตัวเองคิดไม่ออก พระยาเวียงคำส่ายหน้าไปมา แต่ในแววตามีความชื่นชม โจทย์นี่สำเร็จไปอีกหนึ่ง และแล้วเสียงกลองชัยก็ดังก้องเป็นสัญญาณว่า ชายหนุ่มยากจนผู้หนึ่งกำลังเดินเข้าสู่ด่านสุดท้าย แก้วกัลยามองเขาด้วยใจเต้นระรัว ราวกับฟ้าได้บอกคำตอบแก่เธอแล้วว่า คนผู้นี้อาจคือผู้ที่จะทำให้หัวใจเธอยิ้มไปชั่วชีวิต เสียงกลองชัยสงบลง พระยาเวียงคำจึงลุกขึ้นยืน ประกาศด้วยน้ำเสียงหนักแน่นที่ก้องกังวานไปทั่วท้องพระโรง โจทย์สุดท้าย ผู้ใดจักเฮ็ดให้คนทั้งเมืองหัวเราะพร้อมกันได้ ผู้นั้นจักเป็นผู้คู่ควรกับแก้วกัลยา ทันทีที่คำประกาศจบลง ทั้งโถงเงียบกริบ มีเพียงเสียงลมพัดลอดหน้าต่าง เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นว่า โอ้ย เฮ็ดให้คนทั้งเมืองหัวเราะพร้อมกัน มันบ่คือเรื่องหมูๆ แล้ว หัวเราะคนเดียวก็ยากอยู่แล้ว นี่สิให้หัวเราะพร้อมกันทั้งเวียง มันสิเป็นไปได้บ่ ชายหนุ่มผู้มั่งคั่งหลายคนเริ่มถอย บางคนพยายามเล่าเรื่องตลก แต่คนข้างหน้าอาจหัวเราะ คนข้างหลังกลับงง บางคนหัวเราะแห้งๆ บางคนหน้าตาเคร่งขรึม ไม่พร้อมใจกันเลย พระยาเวียงคำส่ายหน้าด้วยความผิดหวัง เมื่อถึงคิวของคำพูน เขาเดินออกมากลางท้องพระโรง ท่ามกลางสายตานับพันคู่ที่จับจ้องมา ชายหนุ่มยกมือขึ้นยกไหว้ แล้วเอ่ยเสียงกังวานว่า เอาพี่น้องเอ๋ย โจทย์นี่บ่แม่นเรื่องของข้าน้อยผู้เดียว มันคือเรื่องของเฮาทุกคน ถ้าสิหัวเราะก็ต้องหัวเราะนำกันทั้งหมด ผู้คนหันมองหน้ากันด้วยความสงสัย คำพูนยิ้มแล้วพูดต่อ หัวเราะมันบ่ได้มาจากเรื่องตลกอย่างเดียวดอก มันมาจากหัวใจที่โล่ง บ่มีทุกข์คือกันต่างหาก พูดจบ เขาก็ถอดเสื้อเก่าๆ ของตนออก ยกขึ้นชูให้คนทั้งโถงดู เผยให้เห็นแผลเป็นเก่าตามตัวที่ได้จากการตรากตรำทำงานทุ่งนา เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง นี่คือชีวิตบักคนจนผู้หนึ่ง เสื้อผ้าขาด อดมื้อกินมื้อ ก็ยังยิ้มได้ หัวเราะได้อยู่ ถ้าบักนี่บ่มีหยัง แต่ยังหัวเราะได้ แล้วพี่น้องที่มีครบทุกอย่าง สิหัวเราะนำข้าน้อยได้บ่ เสียงฮือฮาดังขึ้น คนทั้งเมืองที่มาชุมนุมในลานวัง เริ่มยิ้มออกทีละน้อย คำพูนยังไม่หยุด เขาเอามือควักถุงผ้าถักขาดออกมา จากนั้นเทออก เป็นเพียงเมล็ดข้าวเปลือกสองสามกำเล็กๆ นี่คือสมบัติที่มีทั้งหมด บ่แม่นทอง บ่แม่นเงิน มีแต่ข้าวเปลือก แต่บักนี่ก็ยังภูมิใจ เพราะมันเฮ็ดให้ท้องอิ่มได้เด้อ จากนั้นเขาเอาเมล็ดข้าวเปลือกใส่ปาก แกล้งเคี้ยวเสียงดัง กรอบกรอบกรอบ ทำท่าติดคอ ไอเสียงลั่น พร้อมทำหน้าตาตลกโปกฮา โอ้ย โอ้ย ข้าวเปลือกมันแข็งโพด กินบ่ได้ กินบ่ได้เด้อพี่น้อง ฮู้ย ทันใดนั้น เสียงหัวเราะระเบิดออกทั่วทั้งโถง บางคนหัวเราะท้องแข็ง บางคนหัวเราะจนน้ำตาเล็ด เด็กๆ โห่ร้องตาม ชาวเมืองทั้งลานวังที่ได้ยินก็หัวเราะลั่นไปพร้อมกัน พระยาเวียงคำเองยังอดหัวเราะไม่ได้ น้ำเสียงขึงขังกลายเป็นหัวเราะท้องคัดท้องแข็ง แก้วกัลยาปิดปากหัวเราะน้ำตาไหลด้วยความสุข เสียงหัวเราะดังก้องประสานเป็นเสียงเดียวกันทั่วทั้งเวียง ราวกับฟ้าสวรรค์เป็นใจ คำพูนยกมือขึ้นเหนือศีรษะตะโกนว่า เห็นบ่ล่ะพี่น้อง หัวเราะก็คือความสุข ถ้าสุขพร้อมกัน มันก็หัวเราะพร้อมกันได้แท้ๆ เสียงโห่ร้องดังขึ้น บักนี่เก่งแท้ๆ หัวไวคือบักคำพูน พระยาเวียงคำยกพระหัตถ์ขึ้นปรบมือ พร้อมตรัสเสียงดังชัดว่า สามโจทย์ที่ยากยิ่ง เจ้าก็ผ่านได้ด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยทรัพย์สมบัติ เจ้านี่แหละคือผู้สมควรเป็นคู่ครองของธิดาเรา ทั้งโถงเฮลั่นอีกครั้ง บางคนถึงกับร้องว่า สมแล้ว สมแล้ว แก้วกัลยาเดินออกมากลางท้องพระโรง สบตากับคำพูนด้วยหัวใจเต้นแรง เธอยกยิ้มแล้วเอ่ยเบาๆ ว่า เจ้าช่างหัวไว ไม่เพียงเอาชนะโจทย์ของบิดา แต่ยังชนะหัวใจเราแล้วด้วย คำพูนยกมือไหว้ตอบยิ้มยิ้ม บักคำพูนบ่มีหยัง นอกจากหัวใจจริงแท้ ถ้าแม่ญิงยอมรับ ข้าน้อยก็สิขออยู่หัวเราะนำแม่ญิงไปตลอดชีวิต ชาวเมืองต่างโห่ร้องยินดี งานวิวาห์แห่งเวียงคำกำลังจะถูกประกาศ หลังจากเสียงโห่ร้องยินดีดังสนั่น พระยาเวียงคำก็ตรัสประกาศต่อหน้าฝูงชนทั้งเวียง ตั้งแต่วันนี้ไป คำพูนผู้นี้จักได้อภิเษกสมรสกับแก้วกัลยา ธิดาแห่งเรา งานมงคลจักมีขึ้นภายใน 7 วันข้างหน้า เสียงกลองชัยดังสนั่นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่สัญญาณทดสอบ แต่เป็นเสียงแห่งความสุข ทุกคนต่างโห่ร้องยินดี บางตะโกน ไชโย บ้างก็หัวเราะร่าตามสไตล์คนเวียง คำพูนยืนงงปนยิ้มกว้าง เขาหันไปบอกแม่เฒ่าผู้เป็นมารดาที่นั่งอยู่ทางหลังลานว่า แม่เอ้ย เบิ่งแน่ๆ ลูกของแม่บักคำพูนบ่ได้กลับบ้านนาแล้วเด้อ มันสิได้เป็นลูกเขยพญาแทน แม่เฒ่าหัวเราะน้ำตาไหลพูดเสียงสั่นๆ ว่า เออ ก็ว่าแล้ว สมองบักนี่มันคมกว่าจอบกว่าจังหลายๆ คำพูนจากชายยากจนสู่เขยพระยา ได้พิสูจน์แล้วว่า ความฉลาดไหวพริบและหัวใจที่จริงแท้ สามารถเอาชนะอุปสรรคได้ทุกประการ และความรักที่มีเสียงหัวเราะเป็นรากฐาน ย่อมมั่นคงกว่าความรักใด นี่คือเรื่องเล่าโจทย์สามประการแห่งความรัก ที่จะยังคงเป็นตำนานในหัวใจผู้คนไปชั่วกาลนาน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ หากท่านชอบเรื่องราวแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ เพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่ๆ นะครับ สวัสดีครับ